นะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะฮะมันมีเตาไมโครเวฟนะครับของยี่ห้อพาซอนิกมาตัวหนึ่ง นะฮะก็คือของเก่าแล้วเนี่ย นะข้างในก็นั่นละ เราดูที่มันเป็นอะไร นี่เดินออกมันนะครับเป็นแบบธรรมดานะครับแบบก็คือแบบใช้เป็นราน อาการเสียของมันเขาบอกว่า ก็คือ ใส่ฟิวไปเนี่ย ใส่ฟิวไปปุ๊บฟิวมันขาดใส่ไปปุ๊บก็ขาดอีกนะดำเลยเนี่ย ฟิวเนี่ย นี่นะฮะ ดำตื้อเลย ใส่ไปแล้วขาดขาดขาดนะครับ ใส่ฟิวไปขาดเปิดปุ๊บปุ๊บขาดขาดขาด นี้ครูก็ได้แกะ ดูเบื้องต้นแล้ว นะก็คือ การเสียมันก็คือแล้วครับฟิวขาดนี่ครูบอกครูเคยสอนทำ YouTube ไว้แล้วนะครับที่การซ่อมไมโครเวฟ หน้าที่การทำงานต่างๆบล็อกการทำงานต่างๆนะครับไปหาในดู YouTube เก่าๆนะที่ครูสอนไว้ หลักการทำงานเป็นแบบไหนนะครับสอนไปค่อนข้างละเอียด นะตอนนี้เรามาดูนะครับก็คือ ที่อาการที่จะทำให้ฟิวขาดมี3เงื่อนไขก็คือ 1 ตัวผลิตความถี่ไมโครเวฟตัวนี้นะก็คือช็อต อันที่2ก็คือละ ไดโอดนี่นะครับเป็นไดโอด ไดโอดความถี่สูงแล้วก็ตัวเก็บประจุนะครับสีนั่นนะ สี ตัวนี้นะครับ สามตัวนี้จะทำให้ฟิวขาดแต่ทีนี้ก็นะครับก็ได้เช็คแล้วนะก็คือตัว1ช็อต2ตัวเลยก็คือตัวนี้นะครับตัวผลิตความถี่นี่ช็อต แล้วก็ไดโอดความถี่สูง ช็อต ไดโอด ตัวนี้นะครับจะต่อคร่อมกับละ ตัวเก็บประจุด้านไหนนั่นนะครับ สามกรณีคือละ1ตัวเก็บประจุไอ้ตัวเก็บประจุตัวที่ตัวเก็บประจุด้านในนี่ ไม่มีขั้วนะครับแล้วก็ไดโอดความถี่สูง แล้วก็ตัวผลิตความถี่ตัวนี้ ตัวนี้เราก็จะวัดให้ดูนะครับตัวนี้จะวัดให้ดู ตัวนี้จะวัดให้ดูนะฮะ การเสียมันนะครับ ตัวนี้ช็อตเดี๋ยวก็จะใช้มิเตอร์นะครับคล่อมเลย มิเตอร์ในวัดเลยตั้ง R นะครับ ว่ามันลงโครงหรือเปล่า ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นละ ขดลวด ก็คือไส้หลอดนั่นเองนะครับแกะมา นี่นะครับตัวนี้นะครับปลดแล้วก็ละใช้มิเตอร์ในนี้มิเตอร์ควรจะมีละ อยู่สองขั้วนะครับคือใช้ตัวนี้ด้วยใช้ปากคีบด้วยแล้วก็ใช้ละ สายวัดนี้ด้วย ตอนนี้เรามาคีบเนี่ย ปุ๊บ ไส้หลอดนะครับ เป็นขดลวดไม่ขาดนะใช้ได้อันนี้เราก็จะมาดู นะครับมันลงโครงไหมลงโครงปุ๊บนะล้อแล้วฮะ คีบไปอันหนึ่งแล้วก็ตั้งละ 10K แล้วสายดำที่เหลือตัวนี้นะครับไปแตะโครงดูที่แตะโครงปุ๊บ ขึ้นนี่คือลงโครงเนี่ย ขึ้น ใช่ไหมครับ อีกข้างหนึ่ง ขึ้นสองข้างเลย นี่คือแล้ว ช็อตลงโครงตัวนี้เรามาดูตัวดี ตัวนี้ตัวดีอยู่นะ ตัวนี้ถอดมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับอันนี้ตัวดีใช้ได้อยู่ วัดนะครับตอนแรกเราวัดขดลวดกันเนาะ วัดขดลวดก็ใช้แล้วครับ ปากคีบนี้ ไส้หลอดนะครับ ปากคีบคีบเลยปุ๊บ นี่ขึ้นเหมือนกัน ตั้งคนถึงโอห์มขึ้นเหมือนกันนะครับ ค่ากำทานไม่ต้องไปสนใจนะครับคือละขึ้นก็ใช้ได้ละ ขึ้นปุ๊บตอนนี้เรามาวัดลงโครงนะ วัดลงโครงปุ๊บคูณ10เนี่ย ป่ะ นี่ไงสลับไปสลับมาเนี่ยไม่ขึ้น เดี๋ยวครูจะใส่ตัวนี้แทนเข้าไปนี่ก็คือวิธีการเช็คตรวจเช็คนะวัดตัวนี้ครูได้สอนไปแล้วนะครับไปดูใน YouTube เก่าๆเขาแล้วกัน ตอนนี้เรามาดูนะครับเบอร์ของมันเนี่ย ตัวผลิตความถี่นะส่วนมากเวลาเปลี่ยนนะครับแล้วก็คือละส่วนมากนะ เบอร์มันใช้แทนเกือบได้เกือบหมดเลย เพียงแต่เราดูตำแหน่งขายมันแล้วตำแหน่งขายมันแล้ว ตำแหน่งเดียวแค่นั้นแหละแต่สลับกันงี้เหมือนกันละ สลับงี้ก็คือแล้วตำแหน่งขาตัวนี้ก็ต้องมันไม่ถึงใช่ไหมสายไม่ถึง อันใดตำแหน่งเดียวกัน ส่วนรูตัวนี้เนี่ยนะครับรูมันสามารถแทนกันได้หมดเลย เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้เข้าไป เบอร์ละนี่ 2M นี่ไหม 2M 1 2M 2114A MA นี้ใส่เบอร์นี้เข้าไปได้ 2M เนี่ย ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะใส่แทนเข้าไป ส่วนตัวนี้เรามาดู ตัวนี้นะครับไดโอดความถี่สูง ไดโอดความถี่สูงตัวนี้นะครับไดโอดความถี่สูงเนี่ยก็คือแล้ว วัดแล้วนะครับ เวลาเราวัดเราก็ปลดออกมาก่อน เดี๋ยวจะขันน็อตตัวนี้ออกมานะ เรามาดูนะครับไดโอดความถี่สูงนะฮะในคุกที่แกะมาแล้วจะมีอยู่2ตัวนะครับนะ ไอตัวหนึ่งจะคล่อมนะครับ คล่อมตัวเก็บประจุเลยนะคล่อมอย่างนี้เลยนะครับ ต่อคล่อมเลย อีกตัวนึงฮะลงกราวนี้ ต่อแบบนี้นะครับ คล่อม ตัวละลงกราวนี้ ก็คือละมันช็อตเนาะ ตัวนี้มันช็อตอยู่ ตัวนี้นะครับมันช็อตอยู่เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเดี๋ยวตั้งมิเตอร์นะครับ วัดไดโอดประเภทนี้นะต่างๆ R คูณ 10K นะครับเข็มขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างหนึ่ง ต้อง 10K เท่านั้นนะ นะครับเดี๋ยวจะใช้มิเตอร์นะครับ ใช้ปากคีบดีกว่านะครับคีบ ไดโอดนะครับ เข็มจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างหนึ่ง นี่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ สลับด้านอีกอันหนึ่ง แดงมาตรงนี้บ้าง ไม่ขึ้น นะ นี่ก็คือใช้ได้ตอนนี้ดูตัวที่เสียนะครับ มันคล่อมไดโอดมันคล่อมละ มันคล่อมตัวเก็บประจุเลยนะครับเดี๋ยวกูถอดออกเลยนะครับไม่ต้องคล่อมก็ได้นะถอดออกไปเลย อันนี้มาวัดตัวนี้นะครับ คูณ10นี่ไงขึ้นเลย ขึ้น2ด้านเลย เนี่ย เข็มขึ้น2ด้านเลย ใส่ไปครับปุ๊บช็อตช็อตช็อต เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวก็จะตัดตัวนี้ออกไปเลยไม่ต้องใช้เลย ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ได้นะครับส่วนมากไม่ได้ใช้หรอก นะครับไม่ได้ใช้ ตัดออกไปเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้ ใช้ตัวเดียว ทีนี้ก็แล้ว อยู่อย่างนี้ ใส่นี่ ตัวเดียวพอ ตำแหน่งมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยน ตัวความถี่ตัวนี้นะผลิตความถี่ไมโครเวฟ สองตัวนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ได้แกะมาแล้วนะครับเรามาดูตำแหน่งดิ เบอร์มันต่างกันนิดนึงนะครับ ต่างกันก็คือส่วนสูงเนี่ยนี่จะสูงกว่า แต่เนี่ยแทนเลยนะครับเดี๋ยวกูแทนเลยเพราะรูเนี่ยมันเท่ากันเนี่ย ดูโน้ตตัวนี้มันเท่ากัน แล้วก็แล้วหันมาทางเดียวกัน ใส่หลอดเนี่ยหันมาทางเดียวกันอันนี้จะสูงกว่าหน่อยนึงไม่เป็นอะไร เรามาดูนะฮะเรามาดูพวกไมก้าด้านในด้วยนะครับ ไมก้าด้านในด้วย ไมก้าใช้ได้ไหม อย่างนี้นะฮะ คันนิ้งเคเลยเนี่ยต้องล้างทำความสะอาดตั้งหน่อย นี้ ลมใช้ได้อยู่ นะครับเดี๋ยวก็จะฮะ สูงกว่านิดนึงแล้วค่อยมาดัดตัวนี้นิดนึง ดัดตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ได้ เดี๋ยวมาใส่ลองดูเนาะ นะครับตอนนี้ครูก็ได้นะฮะเปลี่ยนนะครับ ตัวผลิตความถี่ไมโครเวฟแล้วนะครับตัวนี้นะฮะเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนฟิวส์แล้วก็แล้ว ไดโอดความถี่สูง ที่มันคล่อมอยู่เนาะ คล่อมอยู่นี่นะครับตอนนี้ก็ได้ใส่ละ นี่นะฮะ ลงกาวต้องขันให้แน่นนะตรงนี้นะไม่แน่นไม่ได้เลยนะครับความถี่มันสูงมากเลย แล้วก็ตัวกระจุนะไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็นี่ลอง เดี๋ยวเรามาลองดูสิแล้วก็ได้เปลี่ยนฟิวส์แล้ว เปลี่ยนฟิวส์ ลองดู ทำงานละ นะครับความร้อนเดี๋ยวก็เช็ดหน่อยเนี่ย นี่เขามาให้ทำก็นะฮะ ก็ทำให้ไปนะครับก็คือนะพวกกัน ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ออกจากบ้านนะครับเจอโควิดนะต้องทำอาหารกินอันนี้มันก็เสียมานานแล้ว ก็เอามาซ่อมให้นะมาซ่อมไว้ให้ ลูกหลานได้ใช้ นะเรามาดูนะครับตอนนี้นะฮะ นะครับเครื่องนี้ก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวให้เด็กทำความสะอาดหน่อยไม่เป็นไรครับ นะก็คือเป็นคราบมันเฉยๆนะครับเดี๋ยวใช้ ฟองน้ำเช็ดเช็ดแล้วก็ล้างก็หายละ นี่ก็ร้อนละ นะครับ นี่ นะครับนักศึกษานะครับไมโครเวฟพาราเซลเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ใครที่ต้องการที่จะศึกษาเพิ่มเติมเธอก็ไปดู YouTube เก่าๆที่ครูเคยทำนะครับครูจะอธิบายเลยนะครับไอ้ ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรตัวนี้ทำหน้าที่อะไรอธิบายหมดเลย YouTube เก่าๆไม่แน่ใจว่าเป็น YouTube ตอนนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ นักศึกษาก็ไปดูกันละกันนะอันนี้ก็คือซ่อมเนี่ยครูอาจจะแบบว่ารวบรัดขั้นตอนมากไปหน่อยนะเพราะว่าพอดีถ่ายทำคนเดียวด้วยนะครับก็คือแล้วไม่ถนัด นะก็ไม่มีใครมาช่วย นะครับเธอเอาไปประยุกต์ใช้งานก็แล้วกันนะเอา สิ่งที่คุณทำให้ดูปุ๊บเธอไปประยุกต์ใช้งานแล้วก็แล้วกัน นะมันอาจจะไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ อ้าววันนี้ไว้แค่นี้นะ